สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปู Make a Wish ในชุดออกกำลังกายกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะปูจะแนะนำให้กับเพื่อนๆ พี่ๆนะคะที่มีอาการปวดเข่าอยู่ แต่เราจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกาย พอไม่ออกกำลังกายแล้วเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อฝ่อเล็กแล้วก็อ้วนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะปูมีท่าดีๆมาฝากกันค่ะ
Sun, come won't you come along?
ท่าในการบริหารสำหรับคนที่มีอาการปวดเข่านะคะ ก็จะต้องไม่มีน้ำหนักลงบนที่หัวเข่านะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ นอนหงาย ชันเข่าขึ้นนะคะ กางเข่าสบายๆนะคะ ยกสะโพกขึ้นเล็กน้อยค่ะ หนึ่ง ถ้าเราไม่รู้สึกเจ็บที่หัวเข่าสามารถทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าเจ็บก็ให้งดไว้ค่ะ สอง สาม สี่ วางสะโพกลงช้าๆนะคะ การที่เราเคลื่อนไหวช้าๆจะทำให้กล้ามเนื้อได้ทำงานเยอะนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหยียดเข่าลงหนึ่งข้างนะคะ ปลายเท้าดันขึ้นนะคะ จากนั้นยกขึ้นเหนือพื้นเพียงสิบองศา เขม่าท้องไว้เล็กน้อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วางขาลงพื้นช้าๆ ในระหว่างนี้ให้เราเขม่าท้องไปด้วยนะคะ แปด ช้าๆนะคะ เก้า สิบ งอเข่าขวากลับขึ้นมาค่ะ เข่าซ้ายเหยียดตรงค่ะ ปลายเท้าดันขึ้น ยกขาขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง เขม่าท้องไว้เล็กน้อยด้วยนะคะ สาม สี่ ห้า หก ไม่ต้องยกเท้าสูงนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ งอเข่าขึ้นเก็บไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ นอนตะแคงค่ะ งอเข่าข้างล่างไว้นะคะ เข่าด้านบนเหยียดตรงนะคะ เหยียดออกไปข้างหลังค่ะ หนึ่ง สอง เขม่วท้องไว้เล็กน้อยนะคะ สาม ช้าๆเหมือนเดิมค่ะ สี่ เราจะเหยียดขาไปตรงๆนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเหยียดไปด้านหลังพร้อมกับกางขึ้นเล็กน้อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราจะรู้สึกตึงที่บริเวณก้นนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค งอเข่ากลับคืนมาค่ะ คราวนี้สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ เข่าล่างงอเหมือนเดิมนะคะ เข่าบนเหยียดไปด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม เขม่วท้องไว้เล็กน้อยค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั้นค่ะ เหยียดขาไปด้านหลังพร้อมกับกางขึ้นเล็กน้อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เขม่วท้องไว้เล็กน้อยค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค งอเข่ากลับคืนมาค่ะ ท่าถัดไปนะคะ คว่ำลงค่ะ เอาแขนรองหน้านะคะ หันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นเหยียดขาขึ้นตรงๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง เหยียดขึ้นไปให้สุดนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นนะคะ ประสานกันนะคะ ยกแขนและลำตัวส่วนบนขึ้นจากพื้นเล็กน้อย หนึ่ง ขาก็ลอยเล็กน้อยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราไม่ต้องวางลงที่พื้นได้นะคะ สำหรับคนที่ไหว แปด เก้า สิบ งอเข่า ขึ้น โดยเท้าชี้ขึ้นไปที่เพดานนะคะ ยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ งอเข่าด้านตรงข้าม เท้าขึ้นเพดานค่ะ ยกขึ้น หนึ่ง สามารถทำช้าๆได้เลยนะคะ ยิ่งช้ายิ่งดีนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค กลับมาบริหารท่าหลังและสะโพกพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ยกโดยมือประสานกันนะคะ ยกแขนและลำตัวส่วนบนขึ้นเล็กน้อย และยกเท้าขึ้นเล็กน้อยสองข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะ จะมีอาการปวดเข่านะคะ เราก็สามารถบริหารกล้ามเนื้อสะโพกและขาได้สบายๆเลยค่ะ เราก็บริหารแบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะไม่มีอาการเจ็บเข่าค่อยกลับไปบริหาร โดยใช้น้ำหนักลงที่ขานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดแชร์เพื่อนของเรานะคะ และอย่าลืม subscribe นะคะ เผื่อเวลาปุ๊มีคลิปดีๆนะคะ เราจะได้ทราบกันสำหรับวันนี้ปุ๊ Make a Wish ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วอย่าลืมมาแชร์กันค่ะ บ๊ายบาย
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling.